ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ หลายคนบ่นว่าไม่ให้ลมหนาวมันมาแป๊บเดียวไปซะแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้มีข่าวดีนะครับ
อา
พื้นที่ตอนบนของประเทศเตรียมตัวรับลมหนาวกันได้เลยนะครับ คืนนี้ก็จะมีมาเสริมอีกระลอกหนึ่ง ส่วนภาคใต้เองยังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังกันบ้างไปติดตามกับสถานีอากาศ NBT กันครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครที่ชอบอากาศหนาวเย็นมีข่าวดีมาฝากในเช้านี้ค่ะ คืนนี้จะมีลมหนาวจากจีนแผ่เข้ามาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ รอบนี้ลมหนาวเข้ามาบ้านเราลงทะเลจีนใต้ไปเยอะ ก็จะทำให้ลมตะวันออกพัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาทำให้คืนวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์พื้นที่ตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมแรงได้ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นส่วนระหว่างวันลมหนาวยังมาไม่ถึงภาคเหนืออุณหภูมิยังสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสแต่เช้านี้ยังมีอากาศเย็นและหมอกบางอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 17-34 องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิขยับขึ้นมาอยู่ระหว่าง 18-33 องศาเซลเซียสแต่เช้ายังมีอากาศเย็นและมีหมอกบางมีฝนเล็กน้อยในตอนล่างของภาคยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสภาคกลางอุณหภูมิขยับขึ้นอีกวันนี้อยู่ที่ 22-33 องศาเซลเซียสเช้านี้มีหมอกบางมีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาคกรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนยังไม่แผ่วตกได้ 70% ของพื้นที่ยังมีฝนหนักที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 2 เมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 60% ของพื้นที่ระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูง 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้อีกครั้งในข่าวเที่ยง NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ เบรกหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันค่ะ